นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของธรรมชาติที่ดิ้นรนอยู่เพื่อความอยู่รอดของตัวเอง ต้นนี้คือเอื้องแปรงสีฟันเผือก ต้นเก่าแก่โบราณคร่ำครึกของเราที่ได้มาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับกล้วยไม้เลย วันนี้เรามากรูมกล้วยไม้เนอะ มาทำทรีทเมนต์มาเลี้ยงดูน้อง แล้วก็พบความแปลกประหลาด เจ้าต้นนี้มีหน่อแทงออกมาตรงรูรอยเชือกค่ะ ตามที่เห็นเลย น้องแทงออกมาแบบตอนนี้เต็มคับรูมาก ตอนนี้เรากำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงกับน้องดีเนอะ ยังคิดไม่ออกว่าจะผ่าไม้ออกมาเลยดีไหม หรือว่าดึงน้องออกมาจากก้านดี เดี๋ยวขอไปคิดดูก่อนนะคะ หรือว่าใครมีไอเดียอะไรก็แชร์มาได้เลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ